ส่องหน้าเต็มๆนะฮะแต่ว่าอุณหภูมิมาพอได้แต่ว่าแสงมันอาจจะแรงสักนิดหนึ่งต้องขออภัยนะครับก็เล่าให้ฟังนิดนึงครับ จริงๆอ่ะกะจะจัดในที่ร่มๆผมก็ชี้ไปตรงนั้นพอกลับบ้านมาตอนเย็นอ้าวเขาจัดเวทีกันเรียบร้อยแล้วก็เลย เราก็เลยเอาตามนี้คิดอีกทีมันก็อย่างนี้นะครับสนามตรงเนี้ย มันเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วเขาก็เอาทรายมาลงมันยังไม่เรียบ แต่วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสนามผมจะเรียบแล้วต่างทุกกลุ่มทุกวัยของจังหวัดมุกดาหารของพวกเรานะครับซึ่งในวันนี้ผมก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ที่ได้เดินทางมาร่วมรับประทานอาหารและก็ประสานความสัมพันธ์กันซึ่งผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับเนื่องจากว่า อากาศอุณหภูมิตอนนี้อุ่นขึ้นนะฮะและแสงแดดก็พอสมควรนะฮะ ก็ ยังไงก็ต้องอุ่นนะเพราะว่าแสงมันเริ่มส่องมาแล้วนะครับก็ผมคิดว่า คงจะทำให้ทุกท่านได้ คลายหนาวแล้วก็ มีบรรยากาศมีการพูดคุยกันนะครับเห็นทุกท่านมาร่วมกันแล้วก็ผมก็เองก็ รู้สึกมีความสุขนะครับที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ของพวกเราเห็นถึงพลังของคนมุกดาหารที่จะร่วมกันในการทำงานนะครับก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในหลายเรื่องนะครับการเตรียมการอาจจะ ขาดตกบกพร่องไม่นั่งนะครับในฐานะ